นั่งให้เห็นหน้าคนตรงนี้
เอาจริงนะ พี่เป้
ก็ตะคริว
ทีมเสมอ
แต่เอ็มเดินได้ยัง กับกับ
มาโค้ชส้มจะนั่งมองโอเค
โอ้โห เสียงมันก็ใส่ดีนะ
นาทีทรเจริญลาภหายไปไหนแล้วล่ะ โอ๊ย มันถ่ายปะเนี่ย ถ่าย
ถ้าเวลาเวลาลมแรงมันจะไม่สะบัดนี่หว่า
เหรอ ไหนว่าลูกดีไง
นี่เป็นลูกซองทอง เก่า
ลูกใหม่วิถีมันดี
ลูกมาอีกแล้วเนี่ย ต้องรีดมันหน่อยหรือเปล่ารีดน้ำ
มันน่าจะหัก
หนึ่งพันสี่สิบ ค่าลูกค่าคอร์ดเท่าไหร่จ่ายค่าคอร์ด
มาจากไหนเราเนี้ย
บ้าน
อยู่บ้านทั้งวันหรอ
ใช่ work from home วันพฤหัสศุกร์
แล้วเมื่อวานไม่ไปกับเขาล่ะ
เมื่อวานไปกินข้าวกับพี่ที่งาน ที่เซ็นทรัลเวิลด์เอ้ยที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ว่า
ห้าแต้มถึงยัง
จ้ะ
ห้าแต้มถึงยัง
เจ็บแล้ว
เอาจริง
เอาไม่ดูอ่ะ
รีดมันหน่อย
จะโชว์ฟอร์มเทพให้ดู
ดูอยู่เนี่ย เออกูจะสาดเร็วๆ เปลี่ยนเพลง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ
เออ
ที่โดนปีแล้วก็
พันหนึ่งร้อย
ฟอร์มที่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บวก หนึ่งพันสี่สิบ สองพันหนึ่งทั้งหมดกี่คนสิบสองคน สองหนึ่งแปด สามส่วนสอง คนละหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทนะ หารเท่ากันทุกคนเลยหนึ่งแปดสอง
ไว้ขอเปลี่ยนเพลงนะเพลง เพลงไม่เลิศเลย
ฟังเสียงแล้วกัน
<laughs> ทำไมหัวเธอใหญ่จังเลย นั่งนั่งข้างอยู่หัวใหญ่ <laughs> ดูตัวใหญ่คูณสองคูณสามไปอีกอ่ะ ขอเปลี่ยนเพลงแป๊บ เปลี่ยนไม่ได้ด้วยเหรอพี่ไอ ทำไมเขาเน็ตมา
แต่ว่ากด reply ไม่ได้
ไม่สามารถเพิ่ม
อ๋อเหรอ ดังนั้นเราต้องไปขอรูป original แล้วไปลงเองแล้วแหละ
อร่อย
ง่วงแล้ว
หวานนี้ด้วย
มีร้านอะไรอร่อยแถวนี้
มีร้านก๋วย
หากินอะไรก่อน
มีร้านก๋วยเตี๋ยวบอกแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันว่าอยากกินอะไรกันไหม
เยี่ยมแม่เวลาอยู่ไม่ตกยังไงมี มีอาหารตามสั่งมีอาหารอีสาน มีเนื้อตุ๋นมีเอ็นตุ๋น
วีคนี้หยุดสามวันไปเที่ยวไหนกันบ้างรถติดแม่ง
เออผมหยุดห้าวัน
ห้าวันเลยเหรอที่หยุดเสาร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สามวัน
ผมลา ผมลาถึงวันที่สิบห้า
ขอลาต่อกลับบ้านเหรอ
ไม่ ลาทิ้งไว้ไม่ได้ไปไหน
เกลียด ไม่ทำไมไม่รอไอ้ลาช่วงเทศกาลอ่ะ
ปีใหม่นะ
เออ
น้องมันลงคิวไปแล้วผมก็เลยลง
ก็คือแบ่งแบ่งกัน
ก็ ก็เลยปีใหม่อ่ะจะลาหลังจากก็คือเขากลับมาผมไปกลับ แล้วก็ลายาวหลังปีใหม่ เพราะปีใหม่จริงๆมันก็ลาแค่ไอ้มันหยุดแค่สามเอ็ด หนึ่งสองสามเองมั้ง
ที่เนี่ยที่ที่ อันอันอันนี้แค่ร้อยเก้าสิบได้ชั่วโมงแล้วถ้าหลังคือตุลาไปสองร้อยสามสิบ แล้วใครจะมาตีวะ แพงเกิน
ไม่เขาก็แบบพวกพนักงานที่มันมาตีเย็นๆไงแบบ กวนประจำคงไม่มีหรอก
คงไม่มีหรอกมันคือเขามันมันมันแพงอ่ะพี่คิดว่า คือถ้าถ้าจะจัดได้อ่ะต้องต้อง ต่อหัวต้องต้องต้องมีร้อยขึ้นอ่ะต้องมีร้อยขึ้นอ่ะต่อหัวอะเพราะว่าค่าคอร์ดมันแพง
พูดยังไงวะ
ลูกเขา
คุณออกคนกับ
เปลี่ยนเพลงก็เลยแบบเออ ที่บอกพี่ใหญ่อยู่ว่าเพลงไก่กาว่า
ว่าชัดไหม เอ้า เพลง TikTok ไม่รู้หรอก
เออ
บูแถวนี้มีเด็กนักเรียนไหม
มีเยอะแยะไปหมด
เอ้ยติดต่อให้หน่อยสิ
มาหัวเฉียวไง
แต่เขาก็เลือกเด็กพวกนั้นนะ
เอา ทำไมพูดแบบนี้
ผมเยี่ยวใส่ไว้หมดแล้ว
เอา
เด็กละแวกเนี้ย เยอะแยะไปหมดเด็กอ่ะ
เหรอ
อืม เด็กมอหัวเฉียวน่ะ เทสที่นัดทั้งนั้นเลย
เหรอ
มันอยู่แถวนี้กันทั้งนั้น ไม่เวเลยไม่ไวเลยมือ เซฟกระชากแล้วเขากระโตงกระโตงได้สิ ถามหนิง
ยิงเอป๊อปป้อ ข้างชนะอีกแล้วนี่
อ่ะพี่โยไปไหนอ่ะพี่โยกับเอ็มไปไหนอ่ะ
เก๋
พี่โยไปอาบน้ำ ยิ้มอยู่นี่
ถ้า ถ้าอยู่แถวปากปากซอยนี่มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์มาไม่แต่ไอ แต่ไอคอสเจอไอคอสอะไอคอสบอกว่ามันอยู่ตรงอยู่ซอยวัดพลอ่ะสิบคอร์ดกำลังสร้างอยู่ตอนเนี้ย
ซอยวัด
ซอยวัดพลอ่ะซอยซอยมหาลัยมหานครอ่ะ
ไอ้ ไอ้นะสยามไม่ได้สวนภูมินะ
ก็ตรงบ้านกิจอย่างนั้นอ่ะ
เออแถวแถวนั้นแหละเนี่ยถ้า
หรือว่า
ถ้ามันอยู่ตรงนั้นได้เดี๋ยวอาจจะย้ายมาตรงนั้นเอา
โอ้ยโอ๊ตข้างนี้
บ้านไอ้แม็กอะนะ
มัน
ใช่ใช่
มันบอกว่าซอยวัดพลอ่ะกำลังสร้างอยู่สิบสิบคอร์ด
ก็คือก็มีซอย ว่า หนังรถปะ
เออเออของไอโอ๊ตของไอโอ๊ตอ่ะ
จริงเหรอ
เออของไอโอ๊ตอ่ะ สิบคอร์ดมันว่าอย่างเงี้ยสิบคอร์ด มันบอกว่ากำลังลงเสาลงอะไรแล้ว ใกล้แล้ว
โอ๊ตมันสร้างจริงว่ะ
โค้ดไหนอะ
ไอโอ๊ต
เพื่อนไอเอ็มอ่ะ
ก็ไอโอ๊ต
ใช่ไหม
ไก่ต้าไอกับพี่ต้า
อยู่มันมันมันสร้างตรงไหนสนามของไอโอ๊ตอ่ะ
อาชีพ โค้ดตัวเล็กอะนะ
อ๋อโลตัส
บ้านมัน
มันอยู่มันอยู่ตรงไอ้เนี่ยก่อนเลี้ยวเข้าวัดพลเนาะ
บิ๊กวิก
มันอยู่ตรงไอ้เนี่ย
บิ๊กวิกเหรอ
ร้านร้านหมูกระทะเก่าๆอ่ะ ร้านหมูกระทะรส
ก่อนถึง
รสเด็ดอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ตรงไหนวะ
โลตัสตรงไหนวะ
ก่อน
ไอ้ที่มันสะพานถล่มอ่ะ
ทางไปสะพานหัวตะเข้เอ้ยเลยหัวเออ
โลตัสก็คือตรงสะพานถล่มอ่ะ
เลยเฮือนเฮามานิดนึงอ่ะ
ทางไปนิคมอ่ะ
ไม่นิคม
เลยเลยเฮือน
ทางไป
ทางไปที
เฮามา
เค ดี อ่ะแถวบ้านอีตังอ่ะ
อ๋อลอยเงินเอามา
ใกล้นะ
ทางไปฉะเชิงเทราอ่ะ
เออใกล้นะเออเนี่ยเดี๋ยวถ้าถ้าอยู่แถวนี้เราย้ายมาได้
ใช่แสดงว่าอูดสร้างจริง นางคิดไม่แพงด้วยพี่นัท
ไหนนะเงินเอา
เอามันสร้างบ้านบ้านของเขาเองเหรอที่ดินของเขาเองเหรอ
บ้านมันมีตังค์บ้านมันทำเกี่ยวกับหอพักอยู่แล้ว
ลูกค้าทั่วไปสองร้อยยี่สิบเป็นกันเองสองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยแต่โอ๊ตไม่น่าคิดแพงมันหัวอ่อนเราไปใจฟูมันได้
ใช่ ก็ไอไอ สนามสร้าง
ใช่เดี๋ยวได้ย้ายจริงพี่นัท
ถ้ามันไม่ไกลเกินแถวเนี้ยมันย้ายมาได้
ไม่มีซอยก็ทางไป ที เค ดี อ่ะ
พี่เห็นโลตัสไหนแถวนั้น
ไม่เขาไม่ค่อยไปไปถึงแล้วหรอกฝั่งโน้นอ่ะ
เขาไม่ได้ออกชลบุรีกันเหรอฝั่งนู้นอ๋อน่าจะออกทางอื่น
ออกชลบุรีเขาก็ออกทางลาดกระบังนู้น
เอาชมพู
ไม่ไกลจาก เอฟ บี ที
ไกลหรอกไปหาเด็กเรียกไม่ไกลเลย
ที่
ตีเบบี
ที่ นัดไปได้นู่น
พี่โย
ต่างจังหวัด
พี่ พี่โยถ้าพี่โย
ตีบีทีสิ
ยังเรียนเสร็จยังไปกินข้าวแถวนั้นเลย
พี่โย
พี่โยไม่ชอบไปพี่โยชอบอยู่บ้าน
ถ้าพี่โยทะลุซอยตรงนี้มาเนี่ยแล้วเลี้ยวขวาใช่ไหม เลี้ยวขวาขึ้นสะพานไปก็ถึงเลย เออมันอยู่ใกล้บ้านพี่โยเลย
เดินมาตีได้
ซอยวัดพล
ปั่นจักรยานมาตีได้เลย
ถ้าถ้ามันยังไม่เปลี่ยนพื้นเปลี่ยนอะไรก็ก็คงต้องย้ายอ่ะถ้าสนามเสร็จเฮ้ยมันจะได้ที่สนุกสนุก
อุ้ย
สร้างนะครับ
เดี๋ยว
ข้างบ้านบอกแล้วว่าเริ่มสร้างเรียบร้อยแล้ว
ทำมันบอกว่าท
ก็ประมาณปีหนึ่งอะมั้งใช่ไหมถึงไหมปี
น่าจะปีหนึ่งนะครับตอนนี้ลงที่อยู่ครับ
ก็อยู่ เอฟ พี ทีก่อนปี
มันมันนานสุดก็ต้องลงเสาเข็มมาแหละ
ำไม่เพราะว่าถ้าไม่ได้
ไม่
ก็เร็วเรา
ถ้ามันไม่อันเนี้ยมีโครงอันนี้ทำแป๊บเดียวเอง
ไม่แต่ถ้าก่อนอื่นยังไม่มีลอง ก็ลอง อาร์ พีเค
สองเดือนเองเอ็มอันเนี้ย
เพราะมันเส้นตรงใครใครใครก็ขาย
ใช่ อันนี้ทำสองเดือนเองเธอ ที่ฉันมาถามที่เดียวบอกอ่ะ
เรื่องอะไรวะ
วันนั้นยังไม่มีอะไร
อาร์ พีเค อ่ะไม่
ดูดิ
เลย
ดูรูปแล้วยับสวยปะ
อีคนทาสีบอกว่าทำตลาด
สนามนี้มันสร้างเริ่มแต่ดินเลย
ใช่เออถ้าทำแต่ดินอ่ะถ้าทำจากโครงอ่ะ
ของผมซื้อไปวงขายผมเอากลับไปไปไปไว้บ้านผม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 ล้างจานปุ๊บพี่ผมถอดไว้แล้วผมลืม
ก็ถอดน่าจะตอนที่เขามีโครงถอดไปในแม่ห้องน้ำอ่ะน่าจะมีแม่บ้าน
เออ ผมผมก็น่าจะเป็นพี่สะใภ้
ขอนั่งก่อน
แต่แต่ผมไม่บอกแม่เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ ยอมยอมเสียไปว่าตัวเองโง่ตัวเองโง่
ไหวไหมเนี่ย ฮะ
แต่บิ้นยังเหงื่อไม่ออกเลย
ดูเหงื่อดิ เหงื่อออกทุกรูขุมขนเลย จะจะช็อกไหม
จ้า อย่างเดียวที่จะทำเบ้นเหงื่อออกได้คือการเน็ต
ในห้องแอร์ก็เหงื่อออกแล้ว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวก็ต้องไป test ก่อนอีกตั้งปีนึง
ฮะ
ไม่ถึงหรอกเดี๋ยวผมถามมันให้ถ้ามันมาตีอ่ะ
เออ แป๊บแป๊บ
เดี๋ยวถ้าเจอวันศุกร์จะถามให้
แหมให้มัน
ก็บอกเลยว่า
coming soon ก่อนเธอ
จองให้ออนฟิกไปเลยวันวันเสาร์บอกว่าวันเสาร์อ่ะจองให้ออนฟิกเลย
นางอ่ะจัดกวนและนางแบบไม่อะไรแล้วนางก็เลยเปิดก่อน